เราได้ติดตามอาการของคุณต้น มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งผลการตรวจมะเร็งเนี่ยปรากฏว่า มะเร็งเนี่ยได้ลุกลามมากขึ้นนะครับ ทางโรงพยาบาลเนี่ยเห็นสมควรว่าจะให้คุณต้นเนี่ยกลับไปพักฟื้นที่บ้านนะครับ ซึ่ง เพื่อใช้เวลานะครับเพื่อใช้ระยะเวลาที่เหลือเนี่ยกับน้องสาวให้มากที่สุดนะครับ ซึ่งการดูแลแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าการดูแลแบบประคับประคองนะครับ ซึ่งจะมีทีมสหวิชาชีพ คณะแพทย์ลงไปดูแลสัปดาห์ละ1 ครั้งนะครับคุณต้น
พี่ต้นเรากลับไปรักษาที่บ้านกันนะพี่ พี่ต้นระวังนะ พี่ต้นหนูจัดห้องใหม่ให้พี่ด้วยนะ
ไม่เป็นไร พี่ทำได้
กินข้าวหน่อยนะพี่ต้น พี่ต้นถึงเวลากินยาแล้วพี่
กินไปก็ไม่หาย จะกินไปทำไม
พี่ต้น พี่ต้นเป็นอะไรหรือเปล่าพี่
สวัสดีค่ะ หมอมาเยี่ยมค่ะ
สวัสดีค่ะหมอ
คุณแพรนะคะ
ค่ะ
คุณต้นเป็นไงบ้างแล้วคะ คุณต้นความดันไม่ค่อยดีเลยนะคะ ไม่ทราบช่วงนี้กินข้าวกินอะไรได้ไหม คุณต้นต้องกินข้าวเยอะๆหน่อยนะคะ เพื่อตัวเองนะ เป็นยังไงบ้างคะน้องแพรได้ดูแลพี่ชาย
พี่เขาไม่ยอมกินข้าวไม่ยอมกินยาเลยค่ะหมอ ไม่ให้หนูช่วยอะไรด้วย หนูทำอะไรผิดหรือเปล่าคะ
การที่พี่เขาอะค่ะ จะมายอมรับว่าตัวเองอ่อนแอลง ในขณะที่เมื่อก่อนเขาแข็งแรงมากๆ มันก็เป็นเรื่องยากมากๆเลยค่ะน้องแพร น้องแพรน่ะ ไม่ได้ทำอะไรผิดหรอกนะคะ และพี่เขาก็ไม่ได้โกรธอะไรน้องแพรด้วย เขาโกรธตัวเอง โกรธโชคชะตาของเขาที่ทำให้เขาต้องเป็นอย่างนี้ น้องแพรอย่าเสียใจนะคะ การพยายามของน้องแพรไม่ได้สูญเปล่า ยังไงซะสักวันหนึ่งพี่ต้องดีขึ้นค่ะ
แต่หนูรู้สึกว่าพี่เขาเกลียดหนูค่ะหมอ หนูเห็นความเจ็บปวดในตาพี่ทุกครั้งที่หนูมองเขาค่ะ
แพรรู้ไหม หมอเองก็เคยอยู่ในสภาพเดียวกับแพรมาก่อนนะคะ สามีของหมอเขาก็เป็นโรคมะเร็ง ตอนแรกเขาก็ไม่ยอมให้หมอช่วยเหลืออะไรเลยค่ะ ไม่ยอมกินยา ไม่ยอมกินข้าว แต่หมอก็ผ่านมันมาได้ ด้วยการทำให้เขารู้ว่า ไม่ว่าเขาจะอยู่สภาพไหน สำหรับเราแล้ว เขาก็ยังเป็นคนเดิม ยังเป็นคนที่เรารักเหมือนเดิมค่ะ คุณต้นคะ การที่คุณทำแบบนี้ไม่ได้ทำร้ายตัวเองเท่านั้นนะคะ แต่เป็นการทำร้ายน้องสาวของคุณด้วย คุณกำลังทำให้เธอเสียโอกาส ที่จะได้ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ กับคนที่เธอรักให้มากที่สุดนะคะ
ผมแค่ไม่อยากให้น้องผมเห็นผมในสภาพนี้ ผมเคยเป็นคนที่แข็งแรงที่สุดสำหรับเธอ ตั้งแต่พ่อแม่เสียไป ผมก็สัญญากับตัวเองไว้ว่า ผม จะเป็นที่พึ่งของน้อง แต่ตอนนี้ ผมไม่มีแม้แต่แรงที่จะลุกขึ้นออกจากเตียง
บางทีสิ่งที่น้องคุณต้องการ อาจจะไม่ใช่พี่ชายที่แข็งแกร่งอีกต่อไปนะคะ เธอแค่ต้องการโอกาส ที่จะได้ดูแลคนที่เธอรักให้ดีที่สุด การที่คุณต้นให้โอกาสคนที่คุณรักได้ดูแลคุณ อาจจะเป็นของขวัญที่ดีที่สุดของเขานะคะ
เธอเป็นคนที่เก่งนะ ผมแค่กลัวว่า ถ้าผมเสียไป น้องผมจะอยู่ยังไง
คุณต้นลองให้โอกาส ให้เธอได้ดูแลคุณ น้องสาวของคุณเธอเก่งกว่าที่คุณคิดนะคะ ถ้าเธอได้ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับคุณ อาจจะเป็นของขวัญที่ดีที่สุดของเธอ
ผมจะลองดูนะครับ
แค่คุณกล้าที่จะยอมรับความช่วยเหลือ คุณก็เก่งมากๆแล้วค่ะ
พี่ต้นเป็นยังไงบ้างพี่
พี่ขอโทษนะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you.
บางทีชีวิตไม่ได้วัดด้วยความยาวของเวลา แต่วัดด้วยความลึกของความรักในวินาทีสุดท้ายที่เรายังมีกัน